ยังนะฮะ
ครับผม
ตันวังเยี่ยมนะ
เปิดช่องมา
กกอกน่าจะเปลี่ยนแล้วนะ
เสือวังเยี่ยมนะครับ เห็นบอกว่าขึ้นไลฟ์เมื่อเช้าว่า
ใช่ เสือพาไปวังเยี่ยม
เอายังมีพาไปอีกเหรอ
ยังมีวังเยี่ยมยังมีพาไปอยู่
ไม่ตัดพาไปออกแล้วก็เป็นเสือวังเยี่ยมไปเลย
ไม่ตัดไม่ตัด มา
เพราะกว่านะ
เสือวังเยี่ยมพาไปดีกว่า
ฮะ
เอาละเริ่ม
เอ๊ะมันจะงงไปหมดเลยนะ
เสือพาไปวังเยี่ยม
เห็นด้วยไหมครับ
เออเสือพาไปวังเยี่ยม
ถูกต้องเนาะ
หรือว่าวังเยี่ยม
แล้วก็วัง
ฮะวังเยี่ยมเสือพาไป
เอาอย่างนี้
เดี๋ยว
เสือพาไปเสือพาไปวังเยี่ยมแอนเคยอยู่กกอกเขาจะได้รู้
อันนั้นยกให้พี่เลย มานาสตอรี่กกอกวังเยี่ยมอ่ะอย่างนั้นไปเลยนะฮะของคุณนะครับ
เนี่ย
ฮะ
โอ้ยาว
จะตามถูกไหมเนี่ยจะตามหา
หาชื่อช่องเจอไหม
นะก็เบื้องต้นเอารถออกมาแล้วนะเตรียมขนของขึ้นรถนะฮะ
นายโพธิวังเยี่ยมเอ้ยใช้ได้อยู่นะได้อยู่
คนที่จะไปง่ายที่สุดก็คือ
ลุงจิม
ลุงจิมไม่ได้ห่วงนิกงนิกกี้เลยนะ
พร้อมแล้ว วางแผนหรือยังจะเอายังไงกับลูกชายคุณน่ะ
ดูเตรียมกระเป๋า
มาเลยมาเลย มาให้ทำคลิปก่อน
ดูไอ้กวักกวักกวักน่ะ
อ้าว
เฝ้าเฝ้ายังไงอ่ะ
อ้าว ฉันก็จะไปบอกสิ
ไม่ใช่ ปลาก็ไม่ได้ขายแล้วเอาอะไรให้นิกกี้กินเนี่ย
อ่า
เออ
นะโอ้นั่นนั่นควักแล้ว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 
ดู
ควักแล้วควักแล้ว
ยให้ดูโอ้นิกกี้นิกกี้ได้ค่าข้าว40 บาท
มันไม่มีตังค์ยาย
มีการให้ค่าสินไหมทดแทนแล้ว
ย่ำทุกข์กับทุกข์ไหน
อืม
เออย่ำบ่ทุกข์กับบ่ทุกข์อ่ะตุ้มตามมา
ฮะ
ตุ้มตาม
ตามด้วย
มาฟังข่าวเจ้าเรื่องถามลุงแท้
อ้าว
ถามว่า
เล่าให้ตุ้มตามฟังหน่อย
อ้าว
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าตุ้มตาม
อ้าว
ที่ให้ก้อนมูลเลยเนี่ย
จะลองอีกแล้วเหรอ
คุณจามร้องไห้ที่ไหนครับ ที่
เขาไม่รู้ไง
ตุ้มตามเจอเข้ามาเดี๋ยวรถมา
จริงหรือเปล่า
เจอเข้ามา
จริง
ไหนกล้องตุ้มตามอยู่ไหนอ่ะ
แน่
อ้าวเดี๋ยว
กล้อง
สัมภาษณ์ตุ้มตาม
ว่าง่ายนะเนาะตุ้มตาม
ฮะ
เอา
เอาอีกแล้วเรายังไม่ได้ลงเลยนะ
เมื่อคืนนี้เหรอ
เออ
โอเคเอาเข้าในขอบถนนสักหน่อยเดี๋ยวไม่มีโอกาสได้พูด
เมื่อคืนนี้เป็นไง
โอ้ชอบคำนี้มาก
ทางนี้ดีกว่า
โอเค
เออโอเค
ร้องไห้ไปกี่รอบแล้วคุณตาม
โอเคมุมนี้แหละอ่ะ
เดี๋ยวเห็นนิกกี้อีตนอีตนนิกกี้
ครับผม
อย่าให้เว้าไปโลด
ผมก็ยังไงล่ะ
เอาถอยไปอีกแล้วขีดตมเด้อนั่น
ผมอยู่ที่นี่มาเนาะ
อ๋อเข้าใจแล้วตุ้มตาม
โอเคไป
ถามพ่อเจมี่เราถามแล้วถามอีกเมื่อวานเนี่ยจริงไหมที่ลุงจะไปอยู่วังเยี่ยม
อืม
ผมก็ตกใจเหมือนกัน ตกใจมากเลยช็อกเลยเมื่อวานเนี่ยนะ
เพราะมันไกล
แต่ว่า
จากหัวสูง
ผมก็พยายามปรับตัวให้ทัน
เกี่ยวอะไรกับหัวสูง
ว่าผม
นั่น
อ๋อลืมกดถ่าย
ลืมนิดหน่อย
โอ้เราก็นึกว่าร้องไห้
นายไม่ได้ก้มร้องไห้ก้มเปิดกล้อง
ปิดแล้ว
มันเป็นอะไรที่แบบ
มาฟังความรู้สึกของตูมตามครับทุกคนครับ
ยังไงอ่ะเพิ่งเจอเหตุการณ์แบบนี้มานะครับแล้วสถานการณ์พาไปอีกอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้น
เอา
มันเหมาะเจาะเนาะนะครับ
เข้าใจแล้วล่ะตุ้มตาม
โอเคขอบคุณมาก
จบแล้ว
คุณตุ้มตามขอบคุณมาก
แล้วมันเรื่องอะไรวะเนี่ยยังจับใจความไม่ได้เลย
จะร้องไห้จะร้องไห้เขาพูดไม่ออกพูดไม่ออก
ไม่รู้เลยว่าจะสื่อหมายถึงอะไร
ใช่
เขาพูดไม่ออกตูมตามเขาเสียใจเขาพูดไม่ออก
ใจที่จะย้าย
เสือเอาตูมตามไปด้วยนะสงสารครับ
ก็นั่งรถตู้นี่
คุณเซเว่น
เอามัดใส่ท้ายรถไป
แม่เรารถตู้นี่
ไปไว้ข้างบนอย่างนี้ใช่ไหม
นั่งอยู่บนรถตู้
หลังคายุบพอดี
ต้องส่งของ
อ๋อต้องส่งของย้ายให้นี่ไปรถตู้ป่ะ
ไปไหนมาไหน
มื่อนี้
วันนี้
ยังขายปลา
ไปกลับไหม
ไปกลับ
โอ้ส่งทันเนาะกลับมาจังโมง
ถ้ามันลำบากก็ต้องไป
ยังปลาอยู่
ลุงกำลังเตรียมตัวอยู่นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ
อ้าว
เนาะลุงตามก็ทักหาผมเมื่อคืนว่าจริงไหมข่าวจริงไหมสรุปแล้วเข้าไปดูในไลฟ์สดก็นั่นแหละครับตามลุงพูดนั่นแหละนะครับ ลุงพูดยังไงตามไลฟ์สดของลุงนะผม
มี FC
ตอบไม่ได้
เขาบอกว่าฝากบอกลุงจิมให้หน่อยว่าอย่าลืมสามตัวนี้เด้อที่ลุงดูแลอยู่
เอาไปอยู่แล้ว
เอาไปสามตัวเลยเหรอลุงจิม
ย้ายไหมครับ
ย้ายสิครับ
คุณนนท์ลุงจิมบอกว่าไม่ทิ้งสามตัวอยู่แล้วนะ
ผม